กำลังมองหา smartwatch ที่ทำได้มากกว่านับก้าวไหมคะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพามารู้จักกับ Garmin Venu 3 ว่าทำไม smartwatch รุ่นนี้เนี่ยถึงกลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับคนรักสุขภาพและไลฟ์สไตล์แอคทีฟ และ Garmin Venu สาม รุ่นนี้อัปเกรดมาเพื่อคนรักสุขภาพโดยเฉพาะ ทั้งหมดติดตามการนอนหลับ ฟีเจอร์สุขภาพใหม่ๆ และดีไซน์ที่ใส่ได้ทั้งฟิตเนส และชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์อื่นๆอีกมากมาย ถ้าอยากรู้แล้วว่า smartwatch รุ่นนี้สามารถทำอะไรได้อีกบ้าง ก็ไปรับชมกันได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ Garmin Venu สาม รุ่นนี้ขนาดเครื่องอยู่ที่ สี่สิบห้า มิลลิเมตร สายเป็นแบบซิลิโคน วัสดุตัวเรือนเป็นวัสดุผสมโพลิเมอร์เสริมแรงเส้นใย อายุของแบตเตอรี่ในโหมด smartwatch สามารถใช้งานได้นานถึง สิบสี่ วัน โดยที่ไม่ต้องชาร์จ ระดับการกันน้ำอยู่ที่ ไฟว์ เอ ที เอ็ม ซึ่งสามารถทนแรงดันน้ำได้เทียบเท่ากับความลึกถึง ห้าสิบ เมตร ทนต่อการกระเด็นของฝน หรือหิมะ อาบน้ำ ว่ายน้ำ ดำน้ำ หรือดำน้ำตื้น ก็ทำได้สบายๆ ตัว smartwatch รุ่นนี้ติดตามระดับพลังงานของร่างกายได้ตลอดทั้งวัน เพื่อรู้ว่าเมื่อใดที่ร่างกายของเพื่อนๆเนี่ยพร้อมสำหรับทำกิจกรรม หรือต้องการการพักผ่อนที่เพียงพอ พร้อมข้อมูลเชิงลึกที่เกี่ยวกับการนอนหลับ การงีบ กิจกรรมประจำวัน และความเครียดของเพื่อนๆที่ส่งผลต่อพลังงานในร่างกาย แถมยังสามารถติดตามทุกกิจกรรมด้วย สามสิบ โหมดกีฬา ทั้งในร่มและกลางแจ้งที่โหลดไว้ล่วงหน้า รวมถึงการเดิน การวิ่ง ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำในสระ กิจกรรมสำหรับผู้ใช้งานวีลแชร์ และอื่นๆ ตัวเครื่องมีลำโพงและไมโครโฟนในตัว เมื่อจับคู่กับสมาร์ทโฟนที่รองรับของคุณ สามารถรับสายและโทรออกได้โดยตรงจากนาฬิกา และยังสามารถใช้เทคโนโลยีสั่งการด้วยเสียงของสมาร์ทโฟน ในการตอบกลับข้อความและอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้ตัว smartwatch สามารถทำความเข้าใจมากขึ้น ว่าแต่ละกิจกรรมส่งผลต่อร่างกายของเพื่อนๆยังไง และเพื่อนๆต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการฟื้นฟูร่างกาย เพื่อพร้อมสำหรับทำกิจกรรมครั้งถัดไป และพิชิตเป้าหมายสุขภาพ ตัวเครื่องจะโชว์ภาพรวมของการนอนหลับ การฟื้นฟู ปฏิทินประจำวัน สถานะ เอช อาร์ วี และอื่นๆทันทีในขณะที่เพื่อนๆตื่นนอน และนอกจากนี้สามารถปรับแต่งรายงานส่วนตัว เพื่อให้แสดงในสิ่งที่เพื่อนๆต้องการจะดูได้กับแอป Garmin Connect และตัวเครื่องยังสามารถตรวจจับการงีบหลับ วัดอุณหภูมิผิวหนัง วัดอัตราการเต้นของหัวใจ ติดตามความเครียดตลอดวัน ติดตามรอบเดือนประจำเดือน และการตั้งครรภ์ ติดตามความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือด ในขณะที่คุณนอนหลับหรือตื่นนอน ติดตามการดื่มน้ำ อัตราการหายใจ และอื่นๆอีกมากมาย คุณสมบัติแน่น ครบครัน และครอบคลุมทุกอย่างขนาดนี้ แต่ราคาเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท แถมมีรับประกันให้ หนึ่ง ปี ถ้าใครสนใจ Garmin Venu สาม อยากจะสั่งซื้อหรืออยากจะดูรีวิวเพิ่มเติม สามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใน description หรือในคอมเมนต์ได้เลย